วันนี้นะครับเราจะมากดปุ่มแคท
DJ Komang Remix.
ท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ไม่มีคลิปลงแล้วนะครับ ก็อยู่กับช่อง LPY นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมากดปุ่มแคท เพราะไม่มีคลิปลงอะ อ๋อค้าง อ๋อเนี่ย โอ้จะภาษีแล้ว โอ้ my god โอ้ อ๋อเนี่ย ผมใช้ Windows 7นะสำหรับคอมเครื่องนี้อีกเครื่องมันก็ยังไม่ได้ซ่อมเลยโอ้โหนิวเคสเลยนะ เรามาดู leaderboard กันนะครับทุกคน ตอนนี้ไทย33ล้านนะทุกคน เอาทำไมกล้องไม่กล้องโฟกัสดีเฮ้ย กัดนั่นแหละ33ล้านด้านล่าง94นะครับนั่นแหละ ไทยอยู่อันดับหนึ่ง ไทยอยู่อันดับหนึ่งรองจากไต้หวันนะครับทุกคน ไม่ใช่ไต้หวันรองจากเรา คือนี่คือแบบเดี๋ยวผมเลื่อนอะไรให้ดูเกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือมาได้ไง หนึ่ง เกาหลีเหนือ มากดกันต่อครับ วันนี้ไม่มีคลิปลงอะไรเลยนะครับพูดจริงพูดจริงพูดจริง
ทุกคน
ก็
คอมเมนต์นี้บอกว่าทำยังไง
ดู ปรึ๊บ
ให้เราเข้าไปที่ Google Chrome เลยนะคะ
ชึบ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 
เข้าไปที่ Google Chrome กดเข้าไป
โอ้
แล้วก็พิมพ์ว่า Free Fire Shop นะทุกคน Free Fire Shop พิมพ์อย่างนี้
นี่ครับทุกคน เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยนะครับเราแค่ทำอย่างนี้
แล้วก็ ให้เรา
โอเคทุกคน นี่เราไม่จำเป็นนะครับที่ จะต้องกด มันไม่โฟกัส ตั้งปกตินั่นแหละ เราไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องแบบกด spacebar หรือกด คลิกซ้ายอย่างเดียวนะครับเราทำในมือถือก็ได้เราไม่จำเป็นต้องกด spacebar นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนลงให้ดูแล้วกัน เรากด spacebar อย่างเดียว หรือเราจะกด W ก็ไป A ก็ไป S ก็ไป D ก็ไปเราจะกดปุ่มไหนก็ไป สไลด์อย่างนี้มันก็ไปนะครับทุกคน โอ้ <laughs>
พี่โตตอนนี้แบตได้12แล้ว iPad
นี่นะครับทุกคน อันนี้ก็น้องผมนะครับ TGGG Road นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ ฝากไปติดตามด้วยนะครับ น้องผมเพิ่งได้12 sub เองนะ ว่างๆเดี๋ยวก็จะถ่ายกับน้องให้นะครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าที่จะลง เดี๋ยวเราจะมาเล่นอันนี้ให้ดูในช่อง CGG Road
เนี่ยทำอย่างนี้ก็ได้ ได้1,800แล้วครับ ขอตัวทำให้ถึง2,000เลยนะครับทุกคน 8 8 8 9 9 10 9 1 9 2 9 3 9 8 9
คือลิง ที่เราบอก
9 และ
ว่าหนัง
2,000เรียบร้อยครับทุกคน
จริงนะ
โอเค ก็ขอบคุณแสงวิวกับทุกคนมากเลยนะครับ แล้วก็จะ1,000 sub แล้วก็ช่วยกันติดตามด้วยเนาะ เรียกเพื่อนมาติดตามอีกเพียง50คนเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย